สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้นสองโซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สาม หก เก้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
ยัดห่วงสาวทีมเซนโยเซพทิพวัลลงสนามนัดแรกเอาชนะทีม เอ ซี เอส พี ไปแบบขาดลอย หกสิบสองถึงยี่สิบสอง คะแนนในการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเทศบาลตำบลบางปูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามกีฬาบาสเกตบอลอาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการกองการศึกษาเทศบาลตำบลบางปูนำโดยนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม รุ่นได้แก่รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรุ่นเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและรุ่นประชาชนทั่วไปชายรวม สามสิบสอง ทีมและวันนี้ตั้งแต่เวลา เก้าถึงยี่สิบ นาฬิกามีคิวการแข่งขันจำนวน สิบเอ็ด คู่เป็นรุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีจำนวน แปด คู่รุ่นเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจำนวน หนึ่ง คู่และรุ่นประชาชนทั่วไปชายจำนวน สอง คู่สำหรับคู่ทีมเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน สิบแปด ปีรอบแบ่งกลุ่มเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นการพบกันระหว่างทีมเซนโยเซฟทิพวันที่มีตัวผู้เล่น สามถึงสี่ คนดีกรีชุดแชมป์สพทเกมระดับภาคตะวันออกจนจบไป สอง ควอเตอร์ทีมเซนโยเซฟทิพวันนำไปก่อน สามสิบต่อหก คะแนนเข้าสู่การแข่งขันในควอเตอร์ที่ สาม ทีมเซนโยเซฟทิพวันยังคงเป็นฝ่ายที่ครองเกมได้เหนือกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับโดยอาศัยชั้นเชิงการชูตที่แม่นยำกว่าไล่ทำแต้มต้อนจนจบควอเตอร์ที่ สี่ และเอาชนะทีม เอ ซี เอส พี ไปได้แบบขาดลอย หกสิบสองต่อสองสอง คะแนน
อ๋อ ก็โอเคค่ะ ถือว่า เอ่อ สถานที่นะคะ รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเราอยากมาร่วมการแข่งขันนะคะ ก็อยากให้ให้ให้ทางเทศบาลตำบลบางปู เอ่อมีการแข่งขันนะหรือโปรแกรมให้มากกว่านี้นะเด็กๆก็จะได้มีความสามารถมากขึ้นนะคะ เอ่อตั้งเป้าไว้เหรอคะก็คือว่าอยากให้เด็กมาหาประสบการณ์นะคะ แต่ถ้าได้รางวัลมัน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย